เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะล่วงพ้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ
อยู่กับผมชิว
เออยังไงคุณเมธาสิทธิ์ วันนี้มาทำเหี้ยอะไร
ก็มาผิดนั้นไงกล้องมึงต่ำปะกล้องมึงเห็นหน้ากูครึ่งหนึ่งไหม เย็ดเคปรับได้ปะ
เอ้ยปัญญาอ่อนเหี้ย <laughs> สรุปกู fail กี่วันแล้วนี่กู fail กี่วันแล้ว
สองไหมสามสองหนึ่งหนึ่งวันเอง
เออพรุ่งนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้มาบ่ายสาม ใช่พรุ่งนี้ต้องมาตามกำหนดการบ่ายสามกูจะมาเป็นคนที่หนึ่ง
บ่ายสามแม่ <laughs> กูไม่เห็นหน้ามึง
5 โมงเย็น
คุณเมธาสิทธิ์ครับ
ครับ
เราจะถ่ายคลิปยังไงครับ
คลิปเหรอ เราจะเรียกว่าการทำ production B-roll นะฮะ
อะไรคือบีโล
B-roll ก็คือ B นี่ bird roll นี่ม้วนก็คือนกม้วน เราจะถ่ายวิดีโอนกม้วน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะ กับไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เคยเป็นทีมงานอะไรนะ
ดอยแม่สลองครับ
นี่ดอยแม่สลอง
ดอยแม่
สวัสดีค่ะ ทางบริษัทของเรามีสินค้าออกมาใหม่ ชิมฟรีได้นะคะ
อ๋อ ชิมได้เลยนะครับ
ค่ะ
หน้าตาเหมือนกลุ่มโจรกบฏ
<laughs> เอาแล้วทำไมคุณไม่ทำงานต่อครับ
อ๋อ ก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัว
ยัดเค
ระดับ20 ถึง 30 ล้านเอาไม่อยู่ 100 ล้านขึ้นไปแล้ว ทีนี้มันแบบว่าเริ่มเบื่องานบริษัท ก็เลยต้องออกมาทำธุรกิจตัวเอง
อาจจะจริงๆใช่ไหม
ไม่โดน
<laughs> ไอ้สัส สรุป มาถ่ายงานวันนี้ เฟล วันที่3เจ้าของร้านไม่อยู่ <laughs> เจ้าของร้านไปเล่นบาส ไอ้เหี้ย เนี่ยเราก็นัดกันมาพรุ่งนี้อีกน้ำมันกูจะหมดแล้ว ตอนนี้โคตรร้อนเลยใส่เสื้อแขนยาวด้วยหัวเปียกไปหมดเลย ไอ้ข้างหน้านี่ชื่ออาร์เมธาสิทธิ์นะเพื่อนผม มันทำงาน ตัดต่อนะ เคยอยู่ทีมดอยแม่สลองนะ
เถอะนะ พี่ช่วยมาขยับรถให้หน่อย
เออ รู้แล้วนะ เดี๋ยวลงไป เฮ้ย กูป๊อก92เด้งเว้ย นี่
ใครจะจ้างมันก็ inbox เข้ามาได้เลยผมก็ทำเหมือนกันนะ โอ๊ย เด็ดเข้ ดึงหน้าด้วยไอ้เหี้ย เมื่อกี้ ผมได้ทำการสั่งอันนั้นด้วยสั่งคาร์บอนมาติดด้านข้างนะ ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูรีวิวอีกตอนนี้รู้สึกหัวเปียกมากเลย เปียกไปทั้งหัว อยู่บ้านฝนน่าจะตกนะ เมื่อวานก็ถ่ายคลิป fail มารอบหนึ่งก็ fail วันนี้มาก็ fail อีกโอ้โห เย็ดเช่ ชีวิตโคตรน่าสงสารเลยฝนตกอีกโอ้โห ฝากเพื่อติดตาม EP ต่อไปด้วยนะ จะมาถ่ายเบื้องหลังจริงๆละ เบื้องหลังโฆษณา สไตล์ B-roll นะ B-roll มัน พูดไม่ถูกอ่ะมันแปลว่าอะไร ไอ้มันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะ แต่ผมถ่ายได้แน่นอน แล้วเทคนิคการถ่าย ไม่ได้ใช้กล้องอะไรทั้งสิ้นเลย เราไม่ได้ใช้ DSLR ไม่ได้ใช้ RED ไม่ได้ใช้อะไรเลยเราใช้มือถือสมาร์ทโฟน แต่มือถือที่เราใช้ถ่ายอะพรีเมียมหน่อยก็คือ iPhone 11 นะ น่าจะนะ เดี๋ยวผมจะงัดประสิทธิภาพของ iPhone 11 ออกมาให้ดูนะ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วย หวังว่า EP นี้เสียงยังไม่เสียนะ เสียนี่คือเสียใจมากเลย ไอเราเอามาถ่ายคลิปโอ้โห ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะ โอ้โหฝน เย็ดเข้ กล้องกูกันน้ำไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยแสบ ก็วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวได้ จะตาย